โอ้ สวัสดีครับผมแม็กคอนโทรลซิ่ง channel นะครับ โอ้วันนี้พาพี่น้องมา ดูเจ้าช้าง เล่นดินเหนียวหน่อยพี่น้องโอ้ ลมจัดเลย อันนี้เกี่ยวข้าวนาปังครับผม ไม่ใช่ข้าวมะลินะ <laughs> ข้าวมะลิหมดแล้วโอ้ โอ้ดินดำปึ๊ดเลยพี่น้องเอา มาดูเจ้าช้าง ไวไฟเล่นโคลนหน่อยโอ้ไม่มีน้ำพี่น้องเหนียวตึ๊บเลย โอ้ โอ้มาไม่ทันพี่น้องใกล้จะเสร็จแล้วโอ้ ยังยังเหลืออีกแปลงหนึ่ง เอา โอ้ข้าวต้นเตี้ยเองพี่น้อง เอามาฝั่งนี้พี่น้อง โอ้ อืออือโอ้ลมไม่มีน้ำพี่น้อง โอ้เสียงลมเข้าโอ้ โอ้ ดิน ดำปึ๊ดเลย โอ้ ได้หนูหนึ่งตัว เอาข้าวมะลิที่โคราชก็หมดแล้วพี่น้อง เจ้าช้างเรางานเยอะครับผม เกี่ยวข้าวมะลิเสร็จ เล่น ข้าวนาปังเลย เสียโปหวานเหมือนเดิม โอ้ โอ้ ไม่กระดิกเลย โอ้ดินตกพันนาพี่น้อง เอาไหวไหม เอ๊ะ เจอดินเหนียวพี่น้อง เอาเรามาดูไร่นี้นี่จะลมไหมโอ้ไร่นี้ก็ลมเหมือนกันพี่น้องเอา โอ้ เอาเออมีน้ำนิดนึงขอล้างแท็ก โอ้จัดเลย โอ้ดีหน่อยพี่น้องข้างบนไม่ ลมเท่าไหร่ เอาเรามาชม เจ้าช้างไวไฟ เกี่ยวข้าวนาปังครับผมเกี่ยวข้าวนาปังที่โคราชครับโอ้ ตรงนี้จะลมหน่อยครับผมข้างบนไม่เป็นไร โอ้ เกี่ยวข้าวนาปังครับผมแปดไร่ โอ้เสียงนิ่มมากครับผม เอา ตัวเดินสิบสอง เอช ที โซ่สี่สิบแปดข้อ ปั๊มยี่สิบสาม ไดกิน เอของเกษตรนี่ไม่รู้ว่าใช้ไดกินหรืออิตันนะครับผม อ่า ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วย อุ้มสองตันห้าปากเกี่ยวสามเม็ด เอาเรามาดูเจ้าช้าง ลุยโคลนต่อ โอ้ดีหน่อยพี่น้องมีน้ำ อือ เอา โอ้ดีครับตรงนี้มีน้ำหน่อย เอา ช้าง ไวไฟเกษตรพัฒนาครับผม โอ้ แต่ว่าดันได้สุดใจครับผม โอ้มีเอียงนิดนึงเอียง โอ้ข้าวต้นเตี้ยมากพี่น้อง โอ้ ข้างบนขึ้นไปข้างบนไม่ลมครับพี่น้อง โอ้ดูครับ อย่างดีครับที่มีน้ำนิดนึงถ้าไม่มีน้ำนี่โอ้หนักแหกแน่นอน ข้างบนก็ลงพี่น้อง เสียงลมเอา หนาวมาแล้วครับผม โอ้ข้าวต้นเล็กๆหวานหมูเลย หวานหมูครับแต่ว่า ดันเจอดินเหนียวครับ ถ้าไม่มีดินเหนียวเราวิ่งพูดเลย โอ้เสียงบัวหวานเจียวเลย เอา ใครที่ชื่นชอบคลิปแม็กคอนโทรลซิ่งก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมอู้ อู้โอ้ช็อตนี้พี่น้อง โอ้ ลมเลยเจ้าช้างขยี้เลยเอา โอ้ โอ้ โอ้นี่ขนาดนาบนโคกนะพี่น้องยังลม โอ้ แสดงว่านานี้ต้องเป็นนาลอกแน่นอนโอ้ เอา เอาเดี๋ยวเจ้าช้างดันโคนหน่อย โอ้ไปเรื่อยๆพี่น้อง เอา เอฟซี เจ้าช้างวันนี้เอา ความแรง ความดุดันของเจ้าช้างมาฝากครับผม เอาเดี๋ยวรอบนี้ก็เสร็จนะ โอ้ขนาดเจอดินเหนียวพี่น้องยังวิ่งเลย คอนโทรลซิ่งเลย ช้างเรา เอา ตัวเดิน สิบสอง เอช ที โซ่ สี่สิบแปด ข้อไปแท็ก แปดสิบ เซน ไอเครื่อง มิตซูบิชิครับผม หก เอ็ม หกหนึ่ง เทอร์โบเดียว อุ้มสองตันห้า ปรับเกี่ยวสามมิตรโอ้ โอ้วิ่งไปเกี่ยวนั้นนิดนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้วพี่น้องโอ้ ดูลมพี่น้อง เอา โอ้ดีนะครับ ลมแปลงนิดเดียวโอ้ถ้า เจอลมหมดเนี่ยโอ้เจ้าช้างเรา หนักแน่ครับผม โอ้เสียงฟู่เลย ขึ้นไหน สงสัยจะขึ้นข้างบนครับผม สงสัยจะวิ่งมาข้างบน เอา เจ้าช้างเราก็ผ่านภารกิจไปเรียบร้อยเอา ใครที่ชื่นชอบคลิป แม็ก คอนโทรลซิ่ง channel ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่